รถสปอร์ต MG Cyberster ที่มาพร้อมพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีการนำตัวต้นแบบมาโชว์ในไทยเมื่อปลายปีที่แล้ว พร้อมเปิดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวขายอีกประมาณ สอง ปี นับว่าเป็นโมเดลที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ บวกกับการออกแบบดีไซน์ที่สวยงาม ล่าสุดมีการเผยแพร่ทางออนไลน์ของภาพจดสิทธิบัตรในยุโรป เผยงานดีไซน์เวอร์ชั่นขายจริงทั้งคัน ซึ่งมีความแตกต่างไปจากคอนเซปต์พอสมควร โมเดล Cyberster ของ MG ถือว่าเป็นรถสปอร์ตคันแรกของค่ายในรอบ สอง ทศวรรษ โดยเวอร์ชั่นผลิตขายจริงนั้น แม้จะยังคงคอนเซปต์ของตัวต้นแบบเอาไว้ แต่หลายอย่างถูกปรับให้เหมาะสมต่อการใช้งานจริง สัดส่วนตัวรถมีความเตี้ยและแบน รวมถึงหน้ารถจะยาวแหลมกว่า เส้นสายด้านหน้ารถยังคงมีเช่นเดิมนะครับ แต่ช่องบริเวณกันชนหน้าจะเล็กกว่า และไฟหน้าจะมีความแหลมคมมากกว่าคอนเซปต์เล็กน้อย ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายสอดคล้องกับต้นแบบ พร้อมหลังคาเปิดประทุน soft top ส่วนด้านหลังดึงดีไซน์มาสู่ตัวขายจริงได้เกือบทั้งหมด แม้ว่าตัวคอนเซปต์จะมีไฟท้ายลักษณะคล้ายธงชาติอังกฤษ แต่ตัวขายจริงถูกปรับให้เป็นลูกศรขนาดใหญ่ และยังคงมี diffuser เพื่อความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว โดยรวมถือว่าตัวรถถูกลดทอนความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและทันสมัยลงไประดับหนึ่ง แต่ยังคงคอนเซปต์ตามตัวต้นแบบไว้ได้ แม้ว่าข้อมูลเชิงเทคนิคยังไม่มีการเปิดเผย นอกจากการติดตั้งขุมพลังไฟฟ้า EV ที่ให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สาม วินาทีเท่านั้น และการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง สามารถวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร สำหรับการผลิตและเปิดตัวขายจริง จะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้ และ MG ยืนยันจะเปิดตัวในบ้านเกิดอย่างประเทศอังกฤษ ซึ่งแตกต่างจากโมเดลอื่นที่มักเผยโฉมในประเทศจีน และจากคุณสมบัติดังกล่าว ทุกคนมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ